สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เดินทางมาที่วัดชัยเพรีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เพื่อมากราบหลวงพ่อและมาดูความคืบหน้าของเจดีย์ที่เราร่วมกันสร้าง จากการถวายพระป่า สิบ ล้านบาทในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ แต่ทันทีที่เข้ามาในวัดอาจารย์สงสัยมากว่าทำไมการก่อสร้างเจดีย์จึงไม่มีความคืบหน้า อาจารย์จึงตัดสินใจเดินไปดูที่หน้างานครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรติดขัดเผื่ออาจารย์จะสามารถช่วยแก้ไขได้ วันนี้อากาศร้อนมากเหมือนทุกวันนะครับ ทันทีที่อาจารย์ไปถึงหน้างาน สิ่งที่อาจารย์เห็นคือทีมช่างครับ แต่ทีมช่างทั้งหมดนั้นอาจารย์ไม่คุ้นหน้าเลย เพราะว่าปกติแล้วอาจารย์จะมาวัดบ่อยเพื่อมาดูความคืบหน้า อาจารย์จึงจำทีมช่างได้เกือบทุกคน
เห็นบอกว่าทีมเดิมเขาเพิ่งไปใช่ไหมครับ
ครับ พ่อไล่ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาเบิกเงินหลวงพ่อแล้วเขาไม่ให้คนงาน
อ๋อ
แล้วคนงานเขาไปทวงหลวงพ่อ
หลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วสรุปว่าช่างที่เราทุกคนได้เห็นนี้เป็นช่างทีมใหม่นะครับ สาเหตุเพราะว่าหัวหน้าช่างทีมเดิมเกิดปัญหาเรื่องการเบิกเงิน และไม่จ่ายค่าแรงให้กับลูกน้อง ข้อมูลเหล่านี้อาจารย์ไม่ทราบว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ แต่อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง หากทุกคนตอนนี้กำลังเป็นทุกข์และมีปัญหาในชีวิต อาจารย์อยากให้เราทุกคนดูนะครับว่าขนาดตอนที่เราทำบุญใหญ่ในตอนนี้เรายังเจอปัญหาเลย เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อพบกับปัญหาครับ และปัญหาเหล่านั้นคือสิ่งที่หลอมรวมให้เราทุกคนเกิดปัญญา และให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นหากตอนนี้ไม่ว่าเราทุกคนจะพบปัญหาอะไรก็ตาม ให้เราทุกคนยอมรับมัน และแก้ไขมันด้วยการอยู่กับปัจจุบันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำคำอาจารย์ไว้นะครับว่า หากเราทำเหตุในปัจจุบันดี อนาคตดีขึ้นอย่างแน่นอน
ครั้งแรกที่เดินเข้าไปเลยนะเนี่ย
ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่สร้างเจดีย์มาอาจารย์ยังไม่เคยเดินเข้าไปดูด้านในของเจดีย์เลยนะครับ และวันนี้เราทุกคนจะเข้าไปดูพร้อมๆกันครับ อาจารย์อยากจะบอกเราทุกคนนะครับว่าอากาศข้างนอกร้อนมากๆ แต่ว่าพอเดินเข้าไปในเจดีย์แล้วเย็นเหมือนเปิดแอร์เลยนะครับ ข้างในเจดีย์กว้างขวางและในนี้จะบรรจุเจดีย์อีกทั้งหมด สิบสอง เจดีย์ครับ ครบทุกราศีและปีเกิด ดวงของเราทุกคนที่ฝากปรับฐานดวงมากับอาจารย์ จะฝากไว้ในเจดีย์ตามปีเกิดและราศีของตัวเองด้านในนี้นะครับ อาจารย์จะให้เราทุกคนดูนะครับว่าหลังจากสร้างเสร็จแล้วเจดีย์ของเราสวยแค่ไหน ดูเจดีย์เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์พาเราทุกคนไปดูจุดสำคัญของวัดนะครับ โดยเฉพาะสายโชคลาภครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
จุดนี้สำคัญมากๆในขณะที่อาจารย์เดินไปอาจารย์เห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้ครับ
อ๋อไม่ได้
ทุกคนจำได้ไหมครับ วันที่เราทำผ้าป่าสร้างเจดีย์สิบล้านบาท คนที่นอนเฝ้าเงิน สิบ ล้านบาทให้เราคือลุงกับป้าสองคนนี้นะครับ ลุงกับป้าสองคนนี้น่ารักมากๆ ตอนแรกมาช่วยทำงานวัดมาช่วยก่อสร้างวัดหลายอย่างเลยนะครับ แต่สุดท้ายหลวงพ่อร้องขอให้ช่วยงานต่อ สรุปตอนนี้อยู่วัดมาเกือบสี่ปีแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับ จุดที่อาจารย์บอกว่าสำคัญนั่นคือจุดของโชคและลาภนั่นเองครับ ถ้าเราทุกคนเคยมาวัดแล้วก็มากราบหลวงพ่อ ทุกคนต้องเคยเห็นตรงนี้ครับ นี่คือครูใหญ่จอมขมังเวท คนที่มาสักการะมักจะได้โชคลาภเสมอ พ่อเฒ่าตาจูมเป็นจอมขมังเวทมาจากคำม่วงเวียงจันทร์ครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ชุมชนนี้อพยพมาจากเวียงจันทร์เพื่อหนีตายมาจากสงครามครับ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ นี่คือสาเหตุที่ทำไมหลวงพ่อและคนในหมู่บ้าน พูดภาษาอีสานหรือภาษาลาวเพียงหมู่บ้านเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทุกครั้งที่อาจารย์มากราบหลวงพ่อจะมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยความดีใจเสมอครับ และอีกอย่างคือหลายคนก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ได้ปีเสียจักรพรรดิปีที่แล้วไปแล้วชีวิตดีขึ้นแค่ไหน และหลายคนก็ขอจองปีเสียจักรพรรดิเพราะเห็นคนใกล้ตัวได้ไปแล้วดีขึ้นมากโดยเฉพาะด้านการเงินครับ วันนี้อาจารย์พูดคุยกับหลวงพ่อเรื่องการก่อสร้างเจดีย์และคาดการณ์ว่าปลายปีหน้าน่าจะเสร็จตามกำหนดนะครับ บุญนี้คือบุญใหญ่ที่เราทุกคนร่วมกันทำร่วมกันสร้าง เพราะบุญสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนกันมา ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้หนุนนำให้เราทุกคนสุขสมหวังร่ำรวย เป็นที่รักทั้งกับมนุษย์ เทพและเทวดา สิ่งใดที่ปรารถนาขอให้ปรากฏขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใดนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ